คนเราเกิดมา มีอายุยืนยงก็เพราะว่าไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์ เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติก็เพราะว่าชอบบำเพ็ญทาน เกิดมามียศศักดิ์กฐานเพราะไม่ขี้อิจฉา เกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โกรธ เกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษเพราะไม่ชอบทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติฉินเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารดาษดื่นก็เพราะว่ามีเมตตา เกิดมามีปัญญาเพราะชอบฟังเทศน์ฟังธรรม